สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรฮะ ชื่อเล่นชื่ออะไร
เต้ครับ
คุณเป้นะ ผมถามนิดนึง อยู่ดีๆทำไมสนใจอยากขายออนไลน์ eBay ครับ ไปเจออะไรมาหาข้อมูลอะไรหรือยังไงสั้นๆ
ก็เจอใน YouTube ครับ
เสิร์ชว่าอะไรอะถึงเจอ
อ่าผมไม่ได้ search
eBay เลยเหรอหรือแบบอยากได้รายได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับผม search ว่าแบบหารายได้ออนไลน์
อ๋อ แล้วก็เจอคลิปใน YouTube
ใช่ครับ
ก็เลยสนใจ คลิปนี้เป็นของผมก่อนไหม หรือใครก็ไม่รู้ก่อน
ในตอนแรกอาจจะเป็นของอีกคนหนึ่งครับ
ไม่ต้องของคนอื่น ไม่ต้องพูด ของคนอื่นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับแล้วก็จะมีของคุณโรสเนี่ยตามมาทีหลัง
อ๋อ
ผมก็ไล่ดูอะไรทีละคนทีละคน
ไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ไปเรื่อยๆ อ่ะ แล้วทำไมมันจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งไงคิดว่า เฮ้ย แม่งไม่ต้องเรียนหรอก หรือแบบ เฮ้ย เรียนดีกว่า ทำไมถึงหันเหมาทางเรียนอ่ะ
ก็ ผมคิดว่าถ้าไม่เรียนอ่ะผมจะไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไง
กลัวเหมือนแบบหลงทาง
มีวิธีในการแบบเริ่มให้มันถูกทางให้มัน
จับผิดจับถูก
ผมอยากจะเริ่มแล้วแบบว่าเห็นผลเร็วอ่ะไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเองอ่ะ
โอเค เข้าใจ คือคนที่แบบไม่ต้องหาที่เรียนอ่ะ คือมันต้องลองผิดลองถูก แล้วบางทีอ่ะ ลองผิดลองถูกหลงทาง เสียเวลา หรือเสียการลงทุนอีก
ใช่ครับ
ถูกไหม
สุดท้ายเรา ลองผิดลองถูกไปไม่ได้เห็นผลลัพธ์ก็เลิกไปอย่างเงี้ย
เออ ก็เยอะ แต่บางคน success ก็มี ทุกอย่างมีทั้งดีไม่ดีหมด อ่ะถามหน่อย
ครับ
สั้นๆเข้าเรื่องเลย วันนี้เรายังเรียนไม่ครบถึงลงขาย แต่ part แรกผมก็จะสอนเรื่องการวิเคราะห์สินค้า การเริ่มต้น การหาของมาขายฮะ ถามว่าความคาดหวังก่อน ความคาดหวังตั้งแต่ก่อนเรียน part แรกกับแบบไอ้สิ่งที่ผ่านไป1ชั่วโมงเนี้ย ความคาดหวังที่คุณคาดไว้ สมมุติคาดไว้ 100% เนี่ย มันได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือมากกว่าสิ่งที่คิด
part แรกนี่ได้กว่ามากกว่าที่คิดแล้วนะเพราะว่าตอนแรกผมนึกว่าแบบเออ สมัคร eBay ยังไง สมัคร Payoneer ยังไงแต่นี่คือเริ่มมาก็คือเข้าเรื่องแบบว่าหาสินค้ายังไงคือ
ไอ้นั่นเดี๋ยวค่อยสมัครก็ได้เดี๋ยวระหว่างที่คุณกำลังทบทวน
ผมมาแบบแบงค์แบบไม่มีสินค้าในหัว
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปสมัครก็ได้ ไอ้นั่นมันจิ๋วจิ๋วจิ๊บจิ๊บ
นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือตอนนี้
เออนะมันน่าจะเป็นเรื่องง่าย
โลกเปิดเลยไหมในการหาของขาย
ใช่ครับคือ จากที่ว่าไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรมาขายเนี่ยเราแบบเออรู้เลยว่าเฮ้ยขั้นแรกเราทำอะไรเราก็จะรู้ว่าเออเราต้องหาสินค้ายังไงเนี่ยทีเนี้ยเหมือนแบบไม่ตันแล้วว่าหาไปได้เรื่อยๆ แล้วหามาสินค้าที่แบบไม่ต้องมาสุ่มว่าเฮ้ยจะขายได้ไม่ได้เรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยต้องขายได้แหละเราทำ research มาแล้ว
เออ เพียงแต่ว่ามันจะเจอเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ แล้วคนที่เจอเขายังอยากได้จริงๆจะกดซื้อเมื่อไหร่ถูกปะ แต่อีกเรื่องนึงอย่างน้อยถ้าเราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียเงินอะไรมากว่าก็โพสต์ได้บ้างแหละ
ใช่ครับ
จริงไม่จริง
ใช่เราทำดักรอไว้เลยอะความต้องการมันมีนี่เดี๋ยวมันก็มา
เออ แล้ว Keyword Planner ครับ กราฟที่มันเห็นกราฟเทรนด์ของธุรกิจเนี่ย คุณว่ามันสำคัญแค่ไหนในการขายของออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon หรืออะไรก็แล้วแต่
ตัวนี้ผมว่าดีมากเลยเพราะว่าเรารู้ถึงจำนวนของการค้นหาเลย
รู้เทรนของกราฟได้ไหมหรือฤดูกาลด้วยไหม
ใช่วางแผนได้ล่วงหน้าเลยอะว่าอ่ะเดือนนี้ของทุกปีมันมาแล้วเตรียมก่อนเลย
นะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับคนทำธุรกิจอะ Keyword Planner ถือว่าเป็นไงเลย
work มากต้องมีเลยต้องใช้
ถึงแม้ไม่ใช่ธุรกิจออนไลน์ก็ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ครับมันวางแผนได้ล่วงหน้าเลยอะดีมากจริง
ไอตัวนี้นะผมบอกเลยผมเสียค่าซื้อโฆษณาของ Google เดือนหนึ่งประมาณ 2-3 พัน ตีไปง่ายๆ10 เดือนก็ 2-3 หมื่น
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นในโปรนี้หรือในราคาปกติคุณว่าแพงไหมที่ผมให้แชร์
โอ้ คุ้มอ่ะซื้อยังไงก็คุ้มถ้ามีตัวนี้ใช้ช่วยได้เยอะ
ถูกต้องเพราะมันสำคัญไงมันจะทำให้แบบเหมือนเปิดโลกได้เลยว่าไอสิ่งที่เราคิดไว้อะมัน work ไม่ work มันน่าทำไม่น่าทำแล้วบางทีถ้ามันไม่น่าทำแล้วก็เอาเงินไปลงอย่างอื่นดีกว่าถูกปะ
ใช่ ใช่เปลี่ยน
นะครับเพราะฉะนั้น part หนึ่งเนี่ยสรุปว่าพอใจไหมฮะสั้นๆเลย
สนใจ
พอใจนะ อ่านอย่างนั้นสั้นๆหน่อยบอกเพื่อนๆที่บางทีกำลังดูคลิปนี้ว่า
ดีกว่าที่
กำลังลังเลไงว่าเฮ้ยเรียนดีไม่เรียนดีหรือเรียนผ่าน Skype ด้วยอะไรเงี้ยแบบไม่ได้เจอกันแต่แม่โอ้โหดูดิเราอยู่บ้านนัดกันแม่ง 2-3 ทุ่มอ่ะนี่แม่ง 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้ว ก็ยังคุยกันได้ถามหน่อยช่วยอันนี้เชิญชวนหน่อยสำหรับคนที่กำลังลังเลว่าเอ้ยคอร์สเรียน ebay อย่างเงี้ยน่าเรียนไหมบอกหน่อยสั้นๆให้ผมหน่อยขายของอ่ะ
สกายเราไม่รู้เรื่อง ผมก็เรียนผ่านสกายก็สะดวกดีนะทั้งคนสอนคนเรียนนัดเวลากันได้ตามที่ตัวเองสะดวกอะ
แล้วหน้าจอเป็นไงบ้าง
อย่าง อยู่ต่างจังหวัด
ต่างกับแบบนั่งเรียนข้างๆกันไหม
จะไปหายังไงก็ ไม่ต่างนะคือเราเห็นหน้าจอของกันนะคุณเปิดของผมผมเปิดของคุณมันเห็นกันได้แบบเหมือนนั่งอยู่ข้างๆกันเลย
ถูกต้องเหมือนที่ผมพูดแหละมันก็ไม่ต่างอะไรจากนั่งข้างๆกันหรอกบางคนแบบไม่เข้าใจแบบ คืออยากเจอเข้าใจถ้าเกิดอยู่กรุงเทพมาเจอได้ไม่เป็นไรแต่แบบถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศจริงๆสกายก็ได้นะ
ใช่ ใช้ได้ครับ
ไม่ต่างกันเลย
ไม่ คุยกันเนี้ย real time เลยถามตอบกันได้ตลอด
แล้วเนื้อหาเป็นไงของเนื้อหาแค่ part หนึ่งเลยยังไม่ได้ถึง keyword ยังไม่ถึงลงขายพึงพอใจในราคาที่จ่ายไปยังเนี่ยแค่ part หนึ่ง
ผมโอเคเลยอะ ตื่นเต้นแล้วเนี่ยคือแบบตอนแรกกะว่าเอ้ยจะหาสินค้ายังไงไม่รู้จะขายอะไรตอนนี้คือแบบเต็มหัวไปหมดละ
<laughs>
คืออยากจะลงสินค้าให้มันแบบโอ้วันละ10 ชิ้นนะคือแบบ
คือตอนแรกคือหัว blank เลยใช่ไหม blank เลยว่าเอ้ย
ใช่ครับแบบ
มีอะไรที่มันทำกำไรให้กูบ้าง
จะเอาอะไรมาขายว่า ตอนนี้แบบเห็นละ
เห็นเงินใช่ไหมแต่ก็ต้องรอที่ผมบอกนะก็คือมันต้องค่อยๆปั้นน่ะต้องค่อยๆลงของไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
กูรู้ละ ใช่
แต่ถ้ามันครบถึงเวลาที่ผมให้ดูตารางเตรียมตัว3 เดือน4 เดือนผ่านไปอ่ะ
ครับ
ของยิ่งมีเยอะยิ่งทำ keyword ดีโอกาสในการขายก็จะเป็นยังไง
ตามสินค้าจำนวนที่เราหว่านลงไปนั่นแหละ
ถูกต้องครับ ด้วยความที่มันก็แค่มีคอมพิวเตอร์มีไฟมีอินเทอร์เน็ตธุรกิจนี้ทำได้แล้วนะเริ่มต้นอ่ะ
ใช่ครับมีเวลาสักวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงผมว่าได้นะวันละชิ้นนะไม่ยากเลย
ถูก ชั่วโมงชั่วโมง2 ชั่วโมงคือลงโพสต์ใน eBay นะแต่อาจจะต้องมีไปเดินดูของบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่นับแต่ไอการเดินดูของบางทีเราไปไหนมาไหนอะเราแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่า
เราก็เอาคำนั้นมาแปลงเป็นภาษาแล้วก็วิเคราะห์ได้ไหม
สังเกตสักหน่อย
เออ
แต่เว้นเราเข้ากันแทบทุกวันอยู่แล้วแหละผมว่า
เนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลืมเลยขายของเลย คนที่เขากำลังสนใจคุณบอกเขาให้หน่อยว่าเฮ้ยคอร์สของ
ครับ
oatonline อ่ะทำไมที่ถึงน่าเรียนอ่ะ eBay ตัวนี้จับมือทำอย่างเงี้ย
อืมอย่างแรกเลยนะ คือคุณจะไม่แบบไม่เคว้งคว้างอ่ะ คุณรู้เลยว่าเดี๋ยวคุณจะต้องทำจากศูนย์มาหนึ่งยังไงจากหนึ่งไปสองยังไง
อืม
step step step
เอ้ยเรายังไม่10นะเพราะว่าเรายังไม่ได้หา keyword กับลงขายก่อนนะเอาแค่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเริ่มต้นก่อนจากที่แบบว่า blank blank แบบ หาของไม่เป็นเลยตอนนี้เริ่มเป็นไงละ
เนี่ยรู้ละต้องหายังไง
อืม
มั่นใจแล้วว่าของที่หามาไม่ต้องมานั่งกังวลอยู่ว่าขายได้ป่าวะเรารู้แล้วมันมีความต้องการด้วยวิธีการคุณโอ๊ตสอนเนี่ยแบบผมเห็นภาพเลยว่า
อืม อืม
เราเอาความต้องการเป็นที่ตั้งอะเพราะฉะนั้นมันยังไงมันก็ต้องขายได้เพราะมันมีคนต้องการไง
ถูกเพียงแต่ว่าจะช้าจะเร็วจะมากจะน้อยแต่ถ้าเรายิ่งลงของเยอะโอกาสทำเงินเราก็
เออ
มา
ตามนั้นเลยครับ
โอเค
แล้วก็คุณโอ๊ตก็มีเครื่องมือมาช่วยสนับสนุนตรงนี้คือมันมีประโยชน์มากเลยนะถ้าไม่มีเราก็จะไม่เห็นภาพเฮ้ย keyword นี้มีคน search เปล่าวะ มีคน search เท่าไหร่
เออสำคัญก็เราคุยกันแล้วไงมันคือความต้องการถูกปะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไม่รู้จริงๆว่าโอ้ยอยู่ดีๆคนสอนก็บอกขายนี่สิขายนี่สิ แล้วเอาอะไรมายืนยันอ่ะ
ใช่
มันมีอะไรที่มันแบบสามารถที่จะเป็นเครื่องการันตีแบบแค่คนนี้บอกเหรอ
มันอาจจะเป็นของที่เคยขายดีมาแล้วแล้วมันเป็นขาลงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แล้วเหมือน เออถูกต้อง
มันจะขายได้ดีอยู่ไหมก็ไม่รู้ใช่ไหม
ผม คือเอาง่ายๆผมก็ไม่รู้ คุณถามผมบางทีคุณถามคุณโอ๊ตไอ้นี่ขายดีไหมผมก็ไม่รู้ ประเด็นก็คือวันนี้ผมให้คุณเนี่ย จับปลาคือคนทั่วไปนะมันจะเป็นอารมณ์แบบผมอะขีบผมจับปลาเป็นผมก็มีโซน่าไปหาปลาแล้วมาขายที่แพปลาคุณก็มาซื้อปลาผมแต่ถ้าเมื่อวันไหนผมไม่สบาย
อ่ะ
คุณมีปลาไปขายไหม
ไม่มีละ
แต่วันนี้เหมือนผมกำลังขายเรือให้คุณแล้วสอนคุณใช้โซน่า
อืม
แล้วคุณก็ออกไปหาปลาเอง คุณต้องมาขอซื้อจากผมไหมถ้าเกิดคุณมีเรือเองแล้วก็โซน่าเอง
เครื่องมือมีวิธีการผมไปหาเองได้
ถูก ผมก็ไม่เหนื่อยไง ยิ่งถ้าเกิดคุณใช้เครื่องมือจนคล่อง คุณใช้หาเรือหาปลาจนเก่ง คุณต้องมาพึ่งผมไหมอาจจะมีคุยกันบ้างถามกันบ้างเล็กน้อย จริงไม่จริง
ใช่
แต่ผมจะไม่เหนื่อยเลย ในอนาคตถ้าคุณใช้เครื่องมือผมเก่ง และหาของเป็นเริ่มมองของเป็น ผมก็สบาย แค่นั้นเอง เปรียบให้มันเห็นภาพ บางคนเขาไม่เห็นภาพไง บางคนก็คือเหมือนต้องลองไง โอ้อาจารย์อะไรขายดี ขอหน่อยสิอะไรเงี้ย ไม่เอาอ่ะ
สะดวก สะดวก
อ่ะโอเค ขอบคุณนะครับสำหรับสัมภาษณ์นี้สต็อปก่อน